Club Friday Show.
แล้วตอนนั้นน้องไม่ได้ภูมิใจในตัวเองหรอกเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ คือเราแค่มองในแง่ดีมาตลอดเลยอย่างเช่นคบกับแฟนคนนี้เนี่ยเราก็ได้ออกกำลังกายเอ้ยเราก็ได้สุขภาพดีนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เคยคิดแบบที่จะ เรียกว่าไงอะว่าเป็นแง่ในแง่ร้ายเราโดนเอาเปรียบแล้วไม่
สมมติว่าไปไหนแล้วเขาไม่ไปรับ ไม่ไปรับไปส่งทำไง
ใช่ เขา ไม่เคยไปรับไปส่งเขาคิดแค่ว่าเฮ้ยแบบพ่อแม่เขามาบ่นว่าแบบพ่อแม่เขาก็ถามนะว่าแบบเดี๋ยวแบบถ้าหลับในทำแบบเป็นยังไงในใจเราก็แบบอุ้ยตายแล้วแบบใช่แล้วเราก็ลืมคิดจุดนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับเองก็ได้ตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
หนูเทียบกับคนก่อนสิขนาดว่าถนนแคบขนาดนั้นเนี่ยเขาไม่มารับหนูยังเหวี่ยงใส่
ยัง บอกเลิกใช่ค่ะ
สุดๆมากสุดไปคนละทาง
แต่คนนี้ไม่หนูยอมทุกสิ่งไม่มารับก็ได้ เดินกลับบ้านนั่งรถกลับบ้านเสี่ยงอันตรายก็ได้
ใช่ยอมหมดเลยตอนนั้นเหมือนแบบ มันแบบโดนครอบงำแบบเราแบบรักผู้ชายคนนี้มากแบบ
ค่ะ
ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆ
แต่เราก็อยากกินขนมนะ
ใช่ค่ะคือ
หนูทำยังไง
ในการกินขนมหวานของหนูหนูทรมานมากพูดแล้วก็เศร้านะว่าแบบ เขาไม่ให้เรากินขนมหวานแล้วมันมีวัน cheat day วันหนึ่งใช่ไหมคะที่แบบกินอะไรก็ได้กินอยากกินอะไรก็ได้กินเพราะว่าในตลอด6วันที่ผ่านมาเรากิน clean มาตลอด
อืม
ทุกอย่างก็ต้องแบบนึ่งห้ามทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเป็นต้มๆผัก
ชีวิตยากเนาะ
ใช่แป้งก็ห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยวันที่ cheat day หนูไปนั่งกินพวกแบบว่าร้านขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเมนูที่หนูชอบมากทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่ก็คือแบบไอติม charcoal แล้วก็เป็นแบบว่า เขาเรียกเป็นแยมโรลที่มันเป็นข้างนอกเป็นถั่วเขียวข้างในเป็นสตรอเบอรี่ชอบมากเขายังแบบให้แบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยแบบสั่งมาเซตหนึ่งแล้วแบ่งกันแต่ในใจหนูคือแบบก็หนูชอบกินขนมหวานขอแบบแค่แบบขอแยกได้ไหม
หนูอยากกินคนเดียว
อยากกินคนเดียว
แล้วได้พูดไหม
เออเออ
ก็รู้สึกว่าแบบเราจะต้องเป็นคือหนูอะไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่แบบเธอทำไมเธอต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อยสิอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ เหมือนเราไม่กล้าที่จะแบบด่าเขาไม่กล้าจะแหกหน้าเขาคือเหมือนคนนี้ทำให้รู้ว่าแบบ ต้องทำยังไงในสังคมแบบทำแบบนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเอามาแบ่งก็แบ่งอ่ะแบ่
ก็หนูก็เลยแบ่งก็ได้แบ่งเรื่องขนมก็ได้ก็ยอมแต่ว่า
งก็ได้ แล้วหนูทำไง
พออีกวันนึงแบบ นอนก็นอนไม่หลับด้วยก็แบบคืออยากกินขนมมาทำไมแค่ขนมมาของกินทำไมไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาอีกวันนึงตั้งใจเลย10 โมงเช้าเปิดแล้วใช่ไหมไปพารากอนมันอยู่ตรงข้ามบ้านหนูประตูน้ำไปพารากอนก็คือไปดิ่งไปตรงเกียวโรงเอ็นแล้วก็สั่งเลยเสร็จนึงกินแบบหนำใจแต่ห้ามลงโซเชียลห้ามอะไรแบบเพื่อนเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวมันเอาไปบอกอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ ไม่แต่ตอนที่พี่ถามว่าเรื่องเอ๊ะหนูไม่ภูมิใจในความเป็นตัวเองเหรอเพราะหนูบอกว่าศัลยกรรมบนใบหน้าเนี่ยได้มาจากแฟนคนนี้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้
ใช่เราไม่สวยเราแบบแต่งทำไมแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้รักที่เราเป็นเขาอยากให้เราเป็นคนอื่น
ไม่แต่คือทั้งหมดเนี่ยนะเขาบังคับเราทุกอย่างบอกว่าเธอต้องเรียบร้อยสิเธอต้องแต่งตัวแบบนี้เธอแต่งแบบที่แต่งอยู่ไม่ดี
อืม
ศัลยกรรมสิทำจมูกด้วยนะทำคางด้วยอย่าง เต็มไปหมดเลยเราไม่รู้สึกเลยเหรอว่า แล้วเธอชอบฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่ดีเลยฉันภูมิใจของฉันแบบนี้ณตอนนั้นน่ะไอความรู้สึกพวกนี้มันหายไปไหนหมดความรู้สึกที่แบบ
อืม
ไม่เห็นต้องสนใจเลยฉันถูกเลี้ยงมาดีนะฉันเรียนดีด้วย เธอไม่รู้เหรอเรียงความฉันยังได้ที่หนึ่งเลยเชียร์ลีดเดอร์ฉันก็ได้คือเฮ้ยไอความเป็นหนึ่งของเราที่เรา
อืม
อืม
ภูมิใจตรงณ moment ตอนนั้นมันหายไปไหนแฟนคนก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนทิ้งเขา
ใช
เราเป็นผู้ชนะมาตลอดแล้วอยู่ดีมัน
่ ไม่ยอม
ทำไมมันกลายเป็น เบอร์รองไปได้อะ
คือเอาง่ายๆว่าคนคนนี้คือเขาเป็นแบบว่าอ่ะเขาทำรายการด้วยนู่นนี่นั่นเขาพูดเก่งคือเขาจะมีวิธีการพูดที่แบบ จิตวิทยานิดนึงอ่ะหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเหมือนหนูโดนครอบงำเหมือนหนูแบบตาบอดจริงๆอ่ะคือแบบเขาจะใช้อย่างแบบว่าเออไม่ไปส่งเขาจะแบบเอ้ยพ่อแม่กลัวแบบอ่ะเขาจะมีคำพูดที่แบบแตกต่างแบบเป็นห่วงอะไรถึงขั้นแบบตัวหนูเองอ่ะหนูไม่ชอบแม้กระทั่งเห็นเพื่อนกินขนมเงี้ยแล้วไม่ได้นับแคลอรี่เงี้ยแบบ
อืม
เฮ้ยแกไม่คิดจะดูแลรูปร่างเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ แกกินขนมแบบไม่คิดอย่างนี้เลยคือแบบเรื่องตอนนั้นเป็นเรื่องที่ซีเรียสหนูไม่ชอบกลายเป็นแบบไม่ชอบเลยทำไมแบบ ไม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะต้องมาดูว่าพวกพี่กินอะไรในแต่ละวันค่ะพี่ว่าวันนั้นน้องจะต้องกั้นหายใจแบบ
ใช่
<laughs> พวกพี่เป็นอะไรกันคะ
อืมคงแบบ
หนูจะต้องไม่คบกับพวกพี่แน่ๆเลยหนูจะต้องไม่คบพี่ฉอดแน่ๆ
เออ
ตอนนั้นใช่ไหมคะ
แล้วไอ้ความรักที่มันจะต้องฝืนความเป็นตัวเองสุดๆขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เหมือน เราก็เหมือนเพื่อนเนี่ย จับได้ว่าคนเนี้ยมีเหมือนมีคนอื่นนะเราเพื่อน
อืม
อืม
บอกว่าเรายอมเป็นหมาเลยแต่เราอยากบอกความจริงกับแกเราไม่อยากให้แกโง่เราไม่อยากให้แกเป็นควายเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปส่งไปให้ดูแกรอดูนะเห็นเขาโอบผู้หญิงคนอื่นอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
หลังมอ ก็ตอนนั้นก็แบบเสียใจมาก อยากในใจคือแบบอยากพุ่งไปหาขับรถไปหาเลยแบบณตอนนั้นว่าแบบ เฮ้ยแบบทำไมทำแบบนี้กล้าทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เราต้องเป็นผู้
แต่ตัดมาคิดว่า
เราเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ตอนนั้นก็คิดในเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดในแง่ดีอีกแล้วเราคิดว่าความดีจะชนะทุกอย่างเราโดนครอบงำเราก็ต้องคิดว่าเอออย่างน้อยเขาแค่เห็นเรายกเราเป็นที่หนึ่งก็พอแล้วเฮ้ยมีความคิดแบบนี้เข้ามาได้ยังไง
เออเออเออ
จริงเหรอคิดอย่างนั้นจริงเหรอ
คิดอย่างนั้นจริงๆค่ะแล้วก็แบบไม่กล้าที่จะแบบไปแหกหน้าเขาแบบไปหาแล้วก็ไปโวยวายก็ไม่ทำเพราะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวแบบเออเขาจะต้องแบบอยู่กับเพื่อนแบบผู้ชายแล้วเขาจะมาเห็นแบบเราใน part แบบเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูไม่เรียบร้อยไม่น่ารักมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยจนแบบเรา
ทั้งที่เขาผิดนะ
เขาผิดเราก็อด
เอาแล้วพอเพื่อนบอกเราก็ทำไงแล้วอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร
ก็ร้องไห้อดทนอดกลั้นทำยังไงดีพูดยังไงดีจะเริ่มพูดยังไงดีเตรียมตัวเตรียมใจรอไม่ได้หลับไม่ได้นอนรอจนถึงเช้าค่ะพอถึงเช้าก็ถามเขาว่าแบบเออผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดว่าก็นั่งเธอไม่เห็นหรอว่านั่งกันตรงขอบราวอันนี้เอามือไปเท้าแบบกลัวเขาตกแบบเอ้ยเพื่อนเธอแม่งแบบตั้งใจ ตั้งใจที่จะแบบปั่นเราหรือเปล่าเขาไม่ชอบอะไรแบบว่าเราสองคนแน่เลยอะไรเงี้ยเขาจะมีวิธีแบบ
ซึ่งหนูก็เชื่อ
หนูก็เชื่อค่ะก็โดนครอบงำอยู่ค่ะตอนนั้น
เชื่อจริงๆหรือเพราะว่าเราอยากเชื่อให้มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะเราอยากเชื่อค่ะในใจคือ แม้กระทั่งความคิดที่หนูเคยบอกว่าแบบอย่างน้อยเขาก็แบบ เราคือแฟนเขาแบบเป็นที่รู้จักในมหาลัยอย่างเงี้ยก็พอแบบเราจะ ทำไมก็เขาพูดมาเราก็ต้องเชื่อใจคนที่เราคบกันสิอะไรเงี้ยเขาจะมีคำพูดของเราเราก็แบบเชื่อใจก็ได้
หนูมีหลักสูตรที่ดีหมดเลยอะแต่พี่ว่าใช้ผิดหมดทุกอันเลยเช่นแบบเราต้องเชื่อใจเขาสิทั้งที่เขาตอมตัวไม่น่าเชื่อใจเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วไออาการพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีมากจนเกินจริงไปเนี่ย มันมาสิ้นสุดที่ตรงไหนคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยความจริงมันไม่ใช่เลย เรากำลังช่วยเขาหลอกตัวเองต่างหาก
ใช่
เออมันมาสิ้นสุดตรงไหนอะคะ
ก็ อยู่มาวันหนึ่งก็คือคบกันปกติเลยนะคะแบบ แล้วอยู่ๆเขาก็หายไปแบบโทรไปไม่รับเป็นแบบสิบสิบสายเลย
อืม
แบบไม่รับนี่ก็ตกใจแบบเป็นอะไรหรือเปล่าพยายามโทรหาเพื่อนรอบข้างว่าแบบเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหายไปเลยก็เลยเครียดแล้วก็แบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องชายจำได้ค่ะว่าน้องชายบอกว่าเนี่ยแบบเจอแฟนพี่เจนนะอยู่กับผู้หญิงคนนึง
อืม
แล้วสวยมากเดินจับมือกันอยู่ อยู่ที่ตึกติวเรียนพิเศษอะไรเงี้ยนี่ก็เลยงงว่าเฮ้ยสวยมากเลยจับมือเลยหรอผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือสรุปแล้วที่เขาหายไปอ่ะแล้วเรากังวลใจเป็นสิบสิบวันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสรุปแล้วเขามีคนอื่น
อืม
แต่หนูลืมเล่า part หนึ่งไปค่ะก็คือก่อนที่จะน้องชายที่จะโทรมาบอกว่า อยู่ๆที่เขาหายไปเป็นอะไรค่ะ
อืม
ช่วงนั้นมันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างวันเกิดหนูพอดี
อืม
หนูก็แบบเอาตัวเองแบบเอ้ยเศร้ามากเลยแบบ3-4 วันแล้วเขาไม่โทรมาหาโทรกลับมาหาเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอะไรทำไมแบบมีปัญหาที่บ้านหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็หายไปเปลี่ยนไปอ๋อก็คิดกับเพื่อนได้ว่าเนี่ยวันเกิดเราอะหรือเขาจะแอบมาเซอร์ไพรส์เรา คิดในแง่ดีอีกแล้วให้ผู้หญิงหลอกตัวเองก็คือแบบ เดี๋ยวรอเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือแบบคิดว่าเขาจะต้องมาเซอร์ไพรส์แน่ๆคิดในแง่ดีตลอดผู้หญิงแง่บวก
อืม
เที่ยงคืนก็แล้วอะไรก็แล้วก็เลยร้องไห้อยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบดูนาฬิกาอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยแบบ ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะอย่างน้อยแบบทำไมอ่ะแบบ แบบ happy birth แค่นี้หรือเขาลืมเขาแบบเขาหมดใจแล้วจริงๆเขาไม่ได้ใส่ใจเลยอะไรเงี้ย
แล้วสุดท้ายยังไงพอเรารู้แล้วว่าอ่ะเขามีคนอื่นแน่นอนละ ก็หายไปเลยเหรอ
ตอนนั้นในช่วงระหว่างนั้นหนูก็แบบ
ก็จบไป
hurt หนักมากค่ะก็อ่ะพอรู้กับว่าเขามีคนอื่นหนูก็เสียใจหนักมากร้องไห้แบบประมาณ อยู่2 อาทิตย์อะค่ะแล้วก็แบบรู้ว่าเขามีคนใหม่แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เผลอไผลโทรศัพท์ไปหาเขาว่าทำไมอะทำไมแบบเราไม่ดีตรงไหนเพราะในใจอะคิดอยู่มาเสมอทุกวันเนี้ยที่ทำดีอย่างเงี้ยให้เธอทุกอย่างถวายหัวขนาดเนี้ยโดนครอบงำขนาดเนี้ยคือคิดไว้ตลอดเลยว่า ชาติเนี้ยคุณจะไม่เจอผู้หญิงที่แบบรักคุณเท่านี้แล้วแบบเราทำให้คุณดีที่สุดเราสามารถเปลี่ยนตัวเองคุณอยากให้เราทำอะไรเราทำ
อืม
เราเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเพื่อเขา แต่แบบเขาพูดคำหนึ่งกับเราบอกว่า คนรักกันยังไม่มีเหตุผลเลยเลิกกันทำไมต้องมีเหตุผลนะ อย่างเงี้ยคือเขาก็แบบไม่อยากบอกเราว่าเขามีคนอื่นอะเนาะ
อืม
เราก็แบบเฮ้ยที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดจริงๆแล้วคือแบบ มันไม่ใช่เลยความดีไม่ใช่ความรักอะมันแยกกัน
อืม
เลยรู้แทนแล้วก็นึกถึง เวรกรรมเนาะเวรกรรมเป็นกรรม
กับแฟนคนแรกอะ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
เป็นเพื่อนค่ะทุกวันนี้ก็คือเป็นเพื่อนแล้ว
แล้วเขาได้รับรู้ part เวรกรรมของเราไหม
รู้ค่ะเป็นคนบอกหนูด้วยซ้ำว่าเนี่ยมันมีคนอื่นนะในระหว่างที่เจนแบบว่าทำเลวกับเขาทิ้งเขาไปขนาดนี้ค่ะคือแบบ เขาอกหักมากเลยนะเขาแบบน้ำหนักหายไปแบบเป็นสิบสิบโลเลยแล้วคือแบบ เหมือนประมาณว่าเขาเป็นคนเอามาบอกเราว่าเนี่ยมันมีคนอื่นนะจริงๆคือเหมือนระหว่างที่เลิกกันหรืออะไรเราโกหกเขานู่นนี่นั่นแต่เขาก็ยังรักเราเอ็นดูเราเหมือนแบบ เหมือนคนในครอบครัวเลยเขาบอกว่าอย่างน้อยก็เราก็เหมือนโตมาด้วยกัน
ค่ะ
เนี่ยขับรถเป็นก็อยู่ด้วยกันตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ฝึกกันขับรถนู่นนี่นั่นตอนช่วงคาบเกี่ยวมหาลัยอะไรเงี้ยเขาก็เอ็นดูเราเขาก็ยังรักเราใช่หนูก็แบบคุยรักเขามากรู้สึกว่าแบบเพื่อนคนนี้แบบดีที่สุดแล้ว
ค่ะ แล้วตอนที่หนูอกหักจากคนล่าสุดเจ้ากรรมนายเวรของหนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในภาวะของความอกหักตอนนั้นสุดถึงไหน
โอ้โหคือเจนแบบ เจนว่าเจนเกือบตายเลยค่ะเพราะว่าแบบเจนไม่กินข้าวเลยเจนแบบ เจนไม่ได้นอนเลยอ่ะแล้วแบบประมาณ2 อาทิตย์อ่ะคือแบบเจนกินแต่น้ำอ่ะกินแต่น้ำแบบเฮ้ยคือเจนทรมานมากคือไม่มีเรี่ยวแรงแล้วผอมน้ำหนักลดไป10 โลภายใน2 อาทิตย์10 โล
คือพี่อยากเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่นอนหนึ่ง สองคือพี่อยากเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่กินทำไมต้องไม่กินแล้วทำไมต้องไม่นอนไม่ง่วงเหรอแล้วไม่หิวเหรอ
ไม่ค่ะ
พี่เคยอกหักหนักๆมากเหมือนกันแต่พี่กินดีมากเลยแล้วก็นอนดีด้วย
หรอคะ คือมัน
แต่ ว่าเอาพอนึกถึงก็เสียใจแต่ว่าไม่เคยมีปัญหาเรื่องกินกับนอน
ถ้าเป็นคำถามนี้นะคะหนูจะตอบได้แบบว่า รู้เลยอะเพราะว่าตอนนั้นยังจดจำอยู่เลยว่ากินอะไรแล้วแบบ กินไม่ลงอะมันแบบมันไม่อยากกินอะมันแบบ แค่นึกถึงข้าวเฮ้ยเหม็นอะแบบเฮ้ยแค่หายใจก็นึกถึงแบบแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงแค่หายใจเราก็คิดถึงแต่หน้าเธออะอะไรอย่างเงี้ย
ตายายรู้ไหมคะว่าหลานสาวถูกทำร้ายหัวใจขนาดนี้
ไม่รู้ค่ะ มาบอกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรยายก็คือคนนี้ก็คือ
ผ่านไปแล้ว
แล้วทำให้เราเจนโตขึ้นเยอะมาก
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วกับคนก่อนเนี่ยกับคนก่อนกลับกลายเป็นว่าเราคิดมาตลอดเลยว่าตายายเลี้ยงฉันดีนะแต่กับคนนี้เราลืมความคิดในมุมนั้นไปหมดเลยว่า
ใช
ตายาย่เลี้ยงฉันดีขนาดไหนเธอทำร้ายฉันได้ขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายอะไรคือสิ่งที่ทำให้เจนิสลุกกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งจากความพังของความอกหักอย่างรุนแรงของความรักครั้งนี้ครับ
คืออย่างเดียวเลยที่ในใจเจนคิดว่าแบบ สุดท้ายแล้วอะเขาจะต้องรู้สึกแบบเสียดายแล้วเราต้องกลับมาเห็นคือหลายอย่างมากที่ตัวเองทำผิดพลาดคือหนึ่งเราไม่รักตัวเองเราไม่ให้เกียรติตัวเองเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลยเราแบบยอมทุกอย่างเพื่อเขาเราทุ่มเทไปแบบเยอะมากเจนเลยฮึดสู้แล้วเจนรู้สึกว่าแบบเราต้องเลิกหยุดกับตรงนี้ได้แล้วเลิกเศร้าได้แล้วแล้วแบบ ในทุกๆวันคือจะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองหมด ออกกำลังกายอุ้ยมีงานถ่ายแบบนู่นนี่นั่นเต็มที่กับทุกอย่าง enjoy กับทุกอย่างก็เปลี่ยนตัวเองเรารู้สึกว่าพอมาโฟกัสตัวเองแล้วก็เอาตัวเองแบบคิดถึงตายายมากตอนที่อกหักรู้สึกแบบสงสารแบบหูตายายเลี้ยงมาดีขนาดนี้แบบถ้าเขารู้นะแบบหูแบบ จะรู้สึกเสียใจขนาดไหนอะไรเงี้ยตอนที่เศร้ารู้สึกไม่เหลือใครก็แบบเห็นไหมสุดท้ายเราก็แบบ นึกถึงแบบ ครอบครัวคำว่าครอบครัว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้กลับมากินของหวานได้ตามปกติแล้วน้องดูสิว่ามันมีความสุขขนาดไหน
ใช่
ไม่ต้องถูกบังคับและต้องไม่ต้องเป็นใครสักคนที่ยืนข้างๆเขาแล้วไม่เคยภูมิใจในตัวเองเลย
ใช่
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกสำนึกคือแบบเออจริงๆพอเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างความแบบแฟนสองคนเนาะมันเหมือนเวรกรรมจริงเนาะรู้สึกในเวรกรรมนั้น
ใช่ หนูเชื่อเลยค่ะ หนูถ่องแท้คำนี้เลยอะคือว่าแบบเราทำอะไรแล้วเราได้อย่างนั้นจริงๆ มันแบบเราทำสิ่งนี้ทุกอย่างมัน reverse กลับมาหมดเลย
กับคนแรกยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่กับคนนี้ล่ะ
หนูเวลาไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าแวะหรือเดินผ่านโซนเครื่องสำอางนี่ BA นี่รู้จักหนูหมดเลย เปิดบินนางฟ้า
คืออะไร
<laughs> ไม่เข้าใจเข้าใจไหมคะ ก็คือเหมือนแบบจะซื้อเยอะมากแบบ
บิน
อ๋อเปิดบิน
อ๋อบิน
นางฟ้า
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 เปิดบินนางฟ้าใช่
อ่า
เขาบอกว่าบางครั้งน่ะเดินผ่านเคาน์เตอร์เครื่องสำอางนี่จริงๆนะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้บินนางฟ้าที่เธอบอกเนี่ยหมดที่เป็นแสน
ค่ะ
ก็คือรัก